วันนี้วันที่สิบสี่ เมษายน เฮ้ยเมื่อวานสงกรานต์เหรอ เออวันที่สิบสี่เมษายนนะครับ ตื่นเมื่อคืนเนี้ย ประมาณตีห้าเนาะเอ้ยตีสี่ตีห้าตีสาม อะไรเนี่ยครับ ลมแรงมาก แต่ตื่นเช้ามา ถ่ายวิวโรงแรมให้ดูนะครับ มันชัดเจนมากเลย โอ้โห เขาเป็นเขา สิ่งที่เห็นโทษโทษ สิ่งที่เห็นเด่นๆนะฮะก็คืออันนี้เลย ยอดมัชชบูชาเรนะฮะ หรือหางปลานะเขาหางปลานะ ชัดเจนมาก นะครับแล้วเดี๋ยวถ่ายดูโรงแรมนิดนึงตอนเช้า นะครับ ผมก่อนเราเดินทางมาดูแผนที่กันนะครับ เดี๋ยวจะดูทำให้ดูนะครับ ว่าไปไหนบ้างนะวันนี้นะฮะโปรแกรมวันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ Chuile นะครับสองสองสี่สองนะครับ เราจะไป ผ่านชมรง แล้วเราจะไปที่ Sinuwa นะครับผมจะไปนอนที่นี่นะครับวันนี้นะครับ จาก สองพันสอง เราจะไปนอนที่ สองพันสาม แต่ละว่าระหว่างทางลงเนี่ยมันเจอพันกว่าด้วยนะครับเนี่ยตอนนี้มันก็ลงลงลงนะฮะ เจอกันที่ Sinuwa จากโรงแรมมานะฮะเดินลงมานะครับ การเดินของเราในช่วงแรกน่าจะ เนี่ยฮะ คู่ขนานกับมัชฌบูชาเรไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะเดินลงไปต่อนะฮะมาถึงสะพานแรกที่เจอเป็นสะพานยาวนะหลังจากสะพานแล้วนะฮะ ก็จะเริ่มเป็นทางขึ้นแล้วนะ แบบนี้ ขณะนี้เวลากี่โมง บันทึกเวลา สิบเอ็ดสามสาม ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปถ่ายตอนนี้มาถึงที่ร้านอาหารนะฮะระหว่างทางที่จะเดินไป อะไรวะ Sinuwa วันนี้นะฮะตอนเที่ยง สิบเอ็ดจุดสามสาม นะครับทานข้าวที่นี่ ที่ร้านอาหารที่ชื่อว่า อะไรวะ Panorama Point Lodge นะครับ and Restaurant นะครับ นี่นะฮะ วิวสวยมากเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดู ขณะนี้บ่ายโมงยี่สิบนะครับกำลังจะออกจากที่ทานข้าว มุ่งหน้าไปที่ Upper Sinuwa คาดการณ์ว่าอีกสองชั่วโมง จะต้องเดินลงครึ่งชั่วโมงและเดินขึ้นอีกชั่วโมงครึ่งนะครับ มาถึงที่ อะไรนะ เจดีย์นะฮะ ว้าวเราเดินมาถึงนี่นะครับ ลงมาได้สักพักหนึ่งนะครับ จากชมรง ให้ดูตรงนี้มันอยู่ข้างหลังนี้นะฮะใหญ่มาก วันนี้นะฮะรสชาติที่หนึ่ง เดี๋ยวไปใกล้ๆน่าจะอลังการกว่านี้นะครับ จากนี้ก็ต่อ เราก็มาถึงที่จอดฮอนะฮะ เผื่อใครไม่อยากขึ้นแล้วก็ขึ้นฮอกลับเลย
โอ้ยอยู่ตรงนี้คืนนี้
ถึงแล้วนะครับ ซีนัว อู้สองพันสามร้อยหกสิบนะ แล้วครับ ไปต่อวันนี้นะครับเป็นมาม่าเกาหลีใส่ไข่มีไก่แล้วก็มีข้าวให้ด้วยนะครับ ของเพื่อนเป็น ว้าว อะไรเนี่ยดูน่ากินว่ะ มีไข่ดาวด้วย แล้วก็เป็นอาหารที่ไม่เคยผิดหวังก็คือกะหรี่ไก่นะครับ นี่ตอนนี้เรากำลังเล่นเกมที่ว่า Sit Head นะครับผม เป็นเกมที่แจกไพ่คนละสามใบ คว่ำไว้แล้วก็แจกอีกสามใบทับข้างบน แล้วก็ไพ่ สาม สองหนึ่งเป็นไพ่ลัคกี้นะ สามเนี่ย
อันนี้ไม่ของ
สามเนี่ยจะลงไปแล้วทำให้เท่ากับคนอื่น สูสองเนี่ยลงไปแล้วทำให้เท่ากับศูนย์ หนึ่งคือไพ่สูงสุด ถ้าแปดคือ skip คนข้างๆ ถ้าเจ็ดคือบังคับคนข้างๆต้องลงต่ำกว่าเจ็ดนะครับ ใครหมดก่อนเป็นฝ่ายชนะ ใครไม่มีก็ต้องเก็บไพ่คืนทั้งหมด สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบห้า เมษายนนะครับ เฮ้ยเย็นเอ่อตอนนี้ผมอยู่ที่โรงแรมซีนัวเกสต์เฮาส์แอนด์รีสอร์ทนะครับ ต้องอยู่ที่ Upper Sinuwa เห็นอะไรข้างหลังไหม นี่ยอดเขาฟิสอะไรนะฟิสเทลนะฮะหรือ มัชชพุชเร เมื่อคืนมาถึงเนี่ยไม่ได้ถ่ายอะไรเลยนะฮะ เพราะว่า ขาระบมมาก <laughs> เมื่อยนะครับ มาถ่ายตอนเช้าให้ฟัง เอ้ย มาถ่ายตอนเช้าให้ดูนะครับ เบลออยู่ นี่คือวิวหน้าห้องนะครับ จะเห็นนี่อัน นะเศร้าไหมใช่ไหมนั่นน่ะไม่รู้นะแต่ว่าก็เห็นมัทฉะปูชาเรด้วย สวยมากเลยนะซูมซูมซูม อ่า โอเคตรงนี้คือตากผ้านะครับ ห้องหมาเลยฮะ และนี่คือห้องน้ำของที่ห้องพักนะครับ มีน้ำอุ่นนะ มีน้ำอุ่น นี่นะฮะนี่คือห้องน้ำ ห้องอาบน้ำนะครับ และนี่เป็นห้องส้วมนะครับ ถ่ายดูเหมือนลูกศิษย์นะ นี่นะฮะ Good morning morning guys. Selfie. <laughs> Good video. <laughs> และนี่คือห้องอาหารนะครับ นั่นก็ยังเป็นห้องน้ำด้วย นี่ก็แบบนั่งนะฮะ แบบนั่ง work มากเลยเพราะมันไม่เย็นตูดนะครับ นี่คือห้องอาหาร ฮะ โอเค ต่อไปนะครับตรงนี้ก็ยังมีห้องพักอื่นๆอยู่นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นห้องครัวซ้ายมือนะครับไปต่อ และนี่ก็เป็นห้องทานข้าวอีกห้องหนึ่งนะนั่งเล่นทานข้าวได้หมดนะฮะ ฮัลโหลตอนนี้เจ็ดโมงสี่สิบนาทีเอ้ยเจ็ดโมงห้าสิบห้านะครับกำลังจะออกจากที่ Upper Sinuwa ที่โรงแรม Sinuwa Guest House แห่งนี้นะครับนี่คือลูกหาบสองคนนะฮะหิ้วหนักมาก โอเคเดี๋ยวเราจะออกไปแล้ว และนี่คือไกด์ ในช่วงแรก หลังจากออกมานะฮะ จะเป็นการเดินในป่า ลักษณะนี้นะฮะ เป็นสวยมากเลยวิวทางโค้งนี่นะฮะ แสงมันส่องลงมา ดู สวยมากคุณ สวยมากคุณในระหว่างทาง คือแบบโอ้ บันทึกเวลานะครับขณะนี้ เก้าโมงห้าสิบห้านาทีนะครับ เอ่อ ดาวฮิลลงมายาวๆเลยนะครับ จากยอดข้างบนนั้นนะและยังต้องลงต่อไปครับ เดินงงในดงไผ่อยู่ตั้งนาน เพิ่งรู้มันคือต้นไผ่ คือในสมองนึกว่าแบบเหมือนที่ ที่ญี่ปุ่นน่ะป่าไผ่อะ หมดแล้วทางลง อันนี้นะนี่เขียนอยู่ แบมบู สองสี่หนึ่งอ่ะสองหนึ่งสี่ห้าเมตร จากระดับน้ำทะเล หลังจากลงมาอย่างยาวนาน ครับมีคำเตือนนะครับตั้งแต่ป่าไผ่เข้าไปนี้ห้ามอะไรนะ ไม่มีการบริโภคเนื้อสัตว์ ไก่ หมูบัฟฟาโล ตามนั้น ครับอีกห้าชั่วโมงครึ่ง ถึง Deurali และนี่คือป่าไผ่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ลูกศรชี้ตรงนี้เนี่ยคือป่าไผ่นะ หลังจากเข้ามาป่าไผ่นะได้สักระยะหนึ่งนะฮะ ให้ดูนะฮะทางเดินก็จะเป็นลักษณะนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จะขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ อ่าฮะ โอเคไปตอนนี้เรามาถึงที่โดวานนะครับ สองพันห้าร้อยห้า เมตรนะครับแต่มันคือ upper โดเอ้ย lower โดบานนะ เราจะไปกินข้าวที่ upper โดวาน ทางดีๆมีไม่ไปนะครับผมมันอ้อม นี่ฮะมันจะอ้อมนะฮะ เราเลยมาทางนี้ซะเลย ข้ามมาข้ามมา นี่นะครับมาถึงแล้ว ขณะนี้นะฮะถึงแล้วนะครับ สองนะฮะ เที่ยงนะครับมาถึง Upper โดวานนะครับจะพักทานข้าวที่นี่นะ ขณะนี้เวลา บ่ายโมงสิบสามนาทีนะฮะ เราจะออกจากที่ทานข้าวนะครับที่ Upper อะไรวะ สักอย่าง <laughs> ในส่วนของเส้นทางนะครับก็เหมือนเดิมโอ้ยจิตเค ก็เป็นอย่างนี้แหละขึ้นขึ้นลงลงนะฮะส่วนใหญ่เป็นขึ้นแล้วนะฮะ ระหว่างทางนะครับผมนี่เจอเนี่ยน้ำตกลงมาในหน้าจากหน้าผา สวยมาก แต่ออกมามันเหมือนไม่สวยนะ แต่มันสวยนะ นี่ ในช่วงของการเดิน วันนี้นะฮะ เราจะเริ่มเห็นหิมะน้ำแข็งนะที่จับตัวกันนะครับ บนพื้นนะฮะ แล้วนะฮะ อากาศก็เริ่มเย็นขึ้นนะครับ นี่คือทางเดิน บ่ายสองสามสิบหกนาทีเรามาถึงที่หิมารายานะครับ ดูวิวรอบๆหิมารายา จะพาไปดูน้ำแข็งนะครับ นี่ มีน้ำแข็งแล้ว แต่กูยังใส่เสื้อตัวเดียวอยู่ ขณะนี้ออกจากที่ หิมารายา ไปต่อนะฮะ ดูเรรี่นะครับ เห็นไหมขึ้นไปนู่นนะฮะ ตอนนี้นะครับ เราเริ่มเจอน้ำแข็งบนพื้นแล้ว เริ่มรื่นแล้วด้วย แค่นี้แหละจะตกเขา เมื่อสักครู่นะครับ เราขึ้นมาจากที่นี่ แล้วเราก็จะมาเจอวิวแบบนี้ อลังการมาก ว้าว ถ้ามาเองจะอยู่ที่นี่สักสองวันสามวัน โอ้โหสุดยอด เออ ตอนนี้นะครับ มาถึงที่พักแล้ว ขึ้นนี้ไปก็ถึงแล้วนะครับ นี่นะครับ สิบหกจุดสามห้า นะครับ มาถึงที่พักนะครับ วิวอลังการโคตร เดินไปที่อ่าโรงแรมนะครับ ห้องพักนี้นี่ชื่อว่าอะไรหมอไม่ นี่คือดูราดี้สามพันสอง ไม่ใช่ไม่ลูกหาบของเรามาถึงประมาณแบบสิบปีแล้วนะฮะ เราจะขึ้นไปแล้ว โอ้ ฮะ โอเค very good New Panorama Guest House and Restaurant ที่ดูรารี สามพันสองร้อย เมตร จาก ระดับน้ำทะเล เป็นเช่นนี้ นี่คือห้องพัก ที่อยู่กลางหุบเขา เดี๋ยวค่อยรีวิวห้องพักให้ดูนะครับ ไปละ นี่นะฮะเมื่อกี้ถ่ายข้างนอกให้แล้วเดี๋ยวให้ดูข้างในนะแป๊บๆนะฮะมันเป็นห้องที่เป็นห้องสี่เตียงนะครับ แต่เรานอนสองคนนะครับถือว่าให้นอนสองคน